สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือลักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับผมนะครับ ที่ในคลิปนี้คือกล่องพัสดุนะครับพอดีผมนะครับไปทำการนะครับสั่งของนะครับ ไม่เชิงสั่งนะครับประมาณว่านะครับเข้าไปนะครับร่วมสนุกในการยิงประมูลนะครับ สินค้านะครับจากร้านนะครับ ร้านเขามีชื่อเสียงนะครับก็เลยนะครับ ยิงประมูลมาได้นะครับบางรายการนะครับของราคาไม่สูงมากนะครับอ่าเราก็ถือว่า ยิงได้ครับก็ถือมาถือว่ามาทำคลิปนะครับผมให้กับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ก็เดี๋ยวไปเปิดกันเลยครับว่าข้างในนี้คืออะไรนะครับ นะครับ ก่อนเข้าไปชมนะครับขอให้ทุกท่านกดนะครับ Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับผมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปครับผมก็ขออภัยช่วงเช้าด้วยนะครับที่นะครับไม่ได้ทำคลิปเนื่องจากว่าช่วงเช้านะครับภารกิจมากมายนะครับ ทั้งต้องนะครับไปส่งของให้กับลูกค้านะครับแจ้งเลขพัสดุนะครับผมก็ตอนเที่ยงนะครับถึงได้มีเวลานะครับมาลงคลิปให้กับ เอฟ ซี นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับหลังจากที่แกะกล่องพัสดุมาแล้วนะครับผมก็มีนะครับผมเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ที่ท่านเห็นในคลิปนี้ครับผม นี่ครับ เอฟ ซี ปีห้าหกเหรียญหนึ่งบาทนะครับเป็นพระเศียรนะครับเกือบตรงครับผม นะครับ อันนี้ใส่ตลับเมาส์นะครับสีเหลืองครับเรียกว่าตลับเมาส์ครับผมนะครับ ยิงประมูลมาได้ครับ อันนี้เป็นพระเศียรเอียงเกือบตรงพอดีผมไม่มีอ่า ผมยังไม่ได้ทำปากกานะครับปากกาอ่าทำเครื่องหมายเส้นตรงไว้ตรงนี้ครับ นี่ครับถ้าพระเศียรตรงนะครับผมคืออ่าด้านนะครับด้านวัดเนี่ยก็จะหันนะครับในทางนี้ครับผมเนี่ย ตรง อันนี้น่าจะอยู่ราวๆนะครับประมาณนะครับประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาครับยังไม่ถึง สิบสองนาฬิกานะครับเที่ยงตรงนะครับ ก็ เป็นพระเศียร เกือบตรงนะครับเหรียญบาทครับผม อันนี้เป็นนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นเหรียญนะครับเป็นเหรียญหนึ่งสตางค์ ปีตัวติดนะครับปีตัวติด ปีตัวติดคือปีสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเฉพาะเหรียญนี้หลังเหรียญเดียวนี่หลักร้อยนะครับ เอฟ ซี นะครับ เฉพาะเหรียญหนึ่งสตางค์นี่ครับหลักร้อยนะครับ เอฟ ซี ครับ ขอไปครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะซูมกล้องไปก่อน เอฟ ซี ครับ นี่ครับเผื่อ เอฟ ซี ไม่เห็นนะครับ เอฟ ซี นี่ครับผม นี่ครับ สตางค์ นะครับ สตางค์ เอฟ ซี ครับถัดจากนะครับเหรียญ หนึ่งบาทพระเศียรเกือบตรงแล้วก็เหรียญหนึ่งสตางค์สองห้าสามศูนย์ก็เป็นนะครับนี่คือแผงเหรียญสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับที่มีตัวติดคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ซึ่งเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับประจำการอยู่ในแผงเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยเพียงแค่นะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับเท่ากันกับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับผม แต่นะครับมีนักสะสมบางท่านนะครับอาจจะเห็นว่านะครับปีสองห้าสี่สี่ซึ่งเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นั้นนะครับนิยมและก็หายากกว่านะครับ แต่ผลิตเท่ากันนะครับ หนึ่งหมื่น เหรียญครับผมอันนี้คือนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูครับมีเชือกครับผมมีเชือกอุปกรณ์ครบครับซองอยู่ล่างครับเนี่ยซองใส่อยู่ล่างครับอุปกรณ์ครบนะครับ เอฟ ซี ครับ นะครับ นักสะสมนิยมนะครับนิยมสะสมและก็ชอบมองนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ในแผงว่านะครับ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ในแผงนี้มีความสวยมีความคมชัดเข้มนะครับเหรียญนะครับผิวเนื้อมีความสวยหรือเปล่านะครับ สาเหตุที่นิยมและก็นะครับชอบนะครับดูเหรียญเนื่องจากว่านะครับถ้าเหรียญในแผงสวยนะครับผมนักสะสมส่วนมากก็จะนะครับนิยมนำเอาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ในแผงเหรียญนี้ครับส่งไปเกรดนะครับ เพื่อนะครับเพื่อที่จะจัดลำดับความสวยนะครับถ้านะครับลำดับความสวยสูงมากนะครับราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นนะครับพูดง่ายๆคือนะครับ สามารถนะครับทำเงินนะครับถ้าส่งไปเกรดแล้วนะครับได้ ได้ความสวยสูงนะครับได้ค่าเกรดสูงนะครับ ผลตามมาก็คือว่านะครับขายได้ราคาที่สูงขึ้นนั่นก็คือว่าผลกำไรนะครับผลตอบแทนนะครับอของการทำแบบนี้นะครับคือได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม เอฟ ซี ครับ นี่เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่ผมได้มานะครับผมก็นำมาบอก เอฟ ซี นะครับแล้วก็ท่านที่จะสะสมนะครับมือใหม่ทั้งหลายทุกท่านนะครับให้นำไป ใช้ดูนะครับไปปรับใช้ดูว่าสมมุติว่าถ้าท่านนะครับ รับแผงเหรียญนะมานะครับผมท่านก็ดูก่อนว่านะครับในแผงเหรียญนั่นนะครับผมมีเหรียญอะไรบ้างนะครับเป็นตัวติดนะครับประเภทเหรียญสตางค์นะครับเหรียญบาทเหรียญสองบาทเหรียญห้าบาทเหรียญสิบบาทอะไรประมาณนี้ครับ เอฟ ซี ครับเพื่อประกอบนะครับการนะครับ เพื่อประกอบนะครับในการ ตัดสินใจนะครับในการที่จะสะสมนะครับเหรียญต่อไป เรามาดูเลยครับว่าข้างในนะครับมีนะครับเหรียญนะครับอะไรบ้างนะครับผม เอฟ ซี ปีนี้เป็นนักษัตรของปีกระต่ายนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ย นะครับ ปีกระต่ายนะครับ หูยาวๆครับผมหูยาวๆนะครับ น่าจะเป็นกระต่ายมั้งครับเนี่ยน่าจะไม่ใช่หนูเนี่ยกระต่ายน่าจะเป็นกระต่ายหรือเปล่าถ้าผมตามไม่ฝาดกระต่ายนะครับ อันนี้เหรียญเริ่มจากเหรียญห้าบาทนะครับด้านบนซ้ายนะครับผมเหรียญห้าบาทนะครับผม อันนี้นะครับถัดมานะครับผมเหรียญห้าสิบสตางค์ครับเนี่ยนี่ครับเหรียญห้าสิบสตางค์ครับผม เอฟ ซี สีทองสวยนะครับอันนี้อ่าครับปีนักษัตรนะครับ อันนี้ก็คือเหรียญสิบบาทครับ เอฟ ซี ครับเหรียญสิบบาทครับเนี่ยสิบบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองปีสองห้าสี่สองเหรียญสิบบาทเนี่ยก็เป็นตัวติดนะครับยิ่งถ้าเป็นสภาพ ยู เอ็น ซี นะไม่ผ่านใช้เนี่ย ซึ่งนะครับเป็นเหรียญที่นะครับมีราคานะครับเล่นกันหลักพันนะครับผม เอฟ ซี ครับ ทีนี้ก็มานะครับเหรียญนี้ครับเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เอฟ ซี เหรียญบาทนะครับ ถัดมาก็เป็นสตางค์ครับผมประเภทสตางค์ครับ หนึ่งสตางค์นะครับห้าสตางค์สิบสตางค์ครับแล้วก็ยี่สิบห้าสตางค์นะครับแล้วเราไปดูอีกด้านนะครับผม ด้านก้อยครับ หรือด้านหลังนั่นเองครับผมอันนี้เหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับดูก่อนเลยครับเนี่ย นี่ครับยี่สิบห้าสตางค์สองห้าสี่สองครับ เอฟ ซี อันนี้ไม่มีเสียงนะครับอยู่ในถ่ายอยู่ในที่มืดนะครับในโรงรถครับผม อันนี้คือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นี่นะครับคือนักสะสมเนี่ยจะมองเหรียญนี้ก่อนเลยครับจะมองเหรียญนี้ก่อนเพื่อนเลยครับเนี่ย แล้วก็ส่วนเหรียญอื่นเนี่ยก็คือเพ่งเล็งก็คือต่อไปคือเหรียญสิบครับผม เหรียญสิบว่านะครับมีความสวยงามหรือเปล่านะครับผมก็ ดูใส่แสงดูครับสะท้อนแสงดูครับผมสวยงามหรือเปล่าครับก็ดู เอฟ ซี ก็ดูประกอบกันนะครับ นี่ครับผมนี่ครับอันนี้เหรียญห้าบาทนะครับเนี่ยเหรียญห้าบาทยังไม่ใช่ตัวติดนะครับ ถ้าอยู่ในแผงสี่สิบกับปีสี่สิบหกนะครับก็ว่าไปอย่างนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็นะครับปีสองห้าสี่สองนะครับผมพศแล้วก็คริสตศักราชนะครับหนึ่งเก้าเก้าเก้านั่นเองครับ เอฟ ซี อันนี้ครับ อันนี้ครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับสวยอู้ออกทองเลยครับเนี่ยออกทองเลย อันนี้ถือว่าสวยอยู่นะครับเนี่ย นะครับ พอดีผมยิงประมูลมาได้เสียดายคือแผงสี่สิบสองกับแผงสี่สิบนะครับราคาก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็คือการสะสมนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเรามีทุนก็ดีครับจะได้เปรียบตอนไหนครับผม เอฟ ซี คือบางเวลาเนี่ยคนเราจะมีความจำเป็นอ่ามากน้อยต่างกันนะครับเนาะบางท่านนะครับมีของเด็ดๆของดีๆเยอะนะครับอย่างเช่นผมเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องยกตัวอย่างคนอื่นคือบางทีอ่ะผมต้องใช้เงินใช่ไหมครับเงินผมอ่ะพอดีหมุนแล้วมันหมุนไม่ทันนะครับก็ต้องนำของสะสมของเรานะครับมาขายออกนะครับผม เอฟ ซี เพื่อที่จะนะครับมาขายออกเพื่อที่จะนะครับนำ เงินนะครับมาหมุนนะครับ มาหมุนเหรียญของเรานะครับแล้วก็กำไรก็เอาไปใช้ครับผมไปใช้จ่ายนะครับไปชำระหนี้นะครับผมตามกฎหมายเลยครับ เอฟ ซี ครับก็ ไม่ว่ากันนะครับเรื่องแบบนี้ครับมีทุกคนครับผมคือการสะสมเนี่ยเป็นความชอบส่วนหนึ่งนะครับผม เอฟ ซี ครับ คือผมอ่ะไม่ได้หวังว่าจะทำกำไรครับบางตัวนำมาให้ เอฟ ซี ชมนี่ขาดทุนนะครับเนื่องจากว่าเพราะว่านะครับที่ขาดทุนเพราะว่านะครับเหรียญนั้นเนี่ยคนไม่นิยมนะครับผมคล้ายๆกับรถยนต์นี่แหละครับรถยี่ห้อมาสด้าอะไรประมาณนี้กระบะครับรถคนก็ไม่นิยมครับคนไปนิยมเนี่ย อีซูโตโยต้าอย่างเงี้ยครับ เอฟ ซี ก็เหมือนกันครับเหรียญแล้วก็เหรียญเหรียญแล้วก็นะครับแบงค์นะครับตัวไหนแบบไหนถ้าคนไม่นิยมครับราคาก็ไม่สูงแล้วก็ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้แผงเหรียญเหมือนกันครับผมแผงเหรียญนะครับก็จะมีแผงเหรียญที่คนนิยมนะครับแผงเหรียญที่คนไม่ค่อยนิยมนะครับนะครับผมถ้าคนนิยมก็จะเป็นผลิตน้อยนะครับตัวติดนะครับหายากนะครับผมราคาก็จะสูงนะครับผมก็ วันนี้นะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจะนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เดี๋ยวช่วงสักบ่ายๆครับผม ผมก็จะลงคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปถัดไปก็เป็นนะครับเป็นเหรียญบาทแล้วก็เหรียญสิบครับผมที่เดี๋ยวมีลักษณะพิเศษยังไงเดี๋ยวไปชมคลิปถัดไปเลยครับส่วน อี พี นี้นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ผมก็ขอให้กดนะครับอ่า Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ที่ช่องบรบือรักเหรียญให้ผมด้วยนะครับ ผมก็ขอสัญญาแล้วก็ยืนยันว่านะครับช่องนี้นะครับ คือจะให้ทุกอย่างนะครับ ทั้งสาระความรู้นะครับเคล็ดวิชาต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี นะครับนำไปใช้นะครับ ยิ่งตอนนี้นะครับเศรษฐกิจนะครับไม่ค่อยดีอยู่นะครับ การหาเงินนะครับยากลำบากนะครับ ทองก็ราคาสูงขึ้นเรื่อยๆครับผมค่าแรงคนก็นะครับเท่าเดิมนะครับ ส่วนของก็มีมูลค่าสูงขึ้นอย่างเช่นผมไปซื้อนะครับ น้ำมันพืชในห้างเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ห้างอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ น้ำมันพืชนะครับลิตรนะครับ ขวดหนึ่งก็ปาเข้าไปเจ็ดสิบบาทแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าสูงมากนะครับ ถ้าใครจะทำอาหารอะไรเนี่ยตอนนี้ก็วัตถุดิบปรับตัวสูงขึ้นนะครับ ใครที่ค้าที่ขายนะครับ ก็คงจะรู้ดีนะครับผม เอฟ ซี ว่าทุกวันนี้เงินทองนะครับ หายากลำบากนะครับ อันไหนที่ ประหยัดอดออมได้นะครับ เอฟ ซี ก็พากันนะครับประหยัดอดออมนะครับ เพื่อวันข้างหน้านะครับ คนเราคือคือผมไม่อยากให้คิดว่ามีเวลาแค่วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ คือผมอยากให้คิดนะครับ กันยาวๆว่านะครับ คนเรานะครับ อีกปีหน้าอีกสามปีอีกห้าปีนะครับ ผมชีวิตเราจะเป็นแบบไหนจะอยู่ยังไงครับ ผมก็เงินก็มีแล้วก็เก็บก็ใช้ครับ ผมไม่ได้ว่าให้ประหยัดขี้เหนียวอะไรขนาดนั้นนะครับ เอฟ ซี คือให้ดูที่ความจำเป็นนะครับ อะไรที่ใช้ได้นะครับและยังไม่ได้และยังไม่ พังและยังไม่เสียนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ เอฟ ซี อย่าเพิ่งเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ครับ คือใช้ไปให้คุ้มค่านะครับของอ่าของสิ่งนั้นนะครับที่เราซื้อมานะครับ ผมอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับ ผมคือผมก็ซื้อมานะครับถ้าถ้าพูดจริงๆนะครับ อันนี้คือ <laughs> อันนี้ขอพูดความจริงเลยนะครับ ซื้อมา ห้าพันเก้าร้อย ครับผมจากห้างโลตัสนะครับที่บลบือเรานี่แหละครับ ซื้อมานะครับที่ช็อปทีนี้ก็ใช้มาประโยชน์ในการถ่ายคลิปถ่ายอะไรนี่นะครับ ก็ก็ขายของนะครับ ซื้อมาขายไปก็ยอมรับว่าได้ทุนคืนแล้วล่ะครับ ที่เหลือก็คือกำไรครับผม เอฟ ซี ก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับช่วยกันนะครับผม เอฟ ซี ก็เพื่อประโยชน์ของ เอฟ ซี เองนะครับผมแต่ว่าถ้า เอฟ ซี จะไม่ทำตามก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเป็นเงินในกระเป๋าของ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้า เอฟ ซี ชอบนะครับก็ขอให้กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ